มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 127 ผู้ใกล้ชิดฟ้า บัญชาสวรรค์เบื้องบน ความจริงไม่เกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์ มีแต่เทพราชันทรงผูกพันกับโชคชะตาของมนุษยชาติ เกี่ยวพันถึงบัญชาสวรรค์ ชายหนุ่มชุดแพรคิดถามถึงการสืบราชบัลลังก์ หูกุ้ยเฟยคิดถามถึงบุตรธิดา ย่อมโยงไปถึงบัญชาสวรรค์ แต่ผู้ใกล้ชิดฟ้าใช้ถ้อยคำดุจเดียวกันปฏิเสธคำร้องขอของทั้งสอง ที่แท้ซ่อนความหมายอันใด จิงจิ่วกล่าวกับจ้าวล่าเยี่ยว่า นี่เป็นวิธีที่ซินแสหมอดูนิยมใช้กัน ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าคนในอารามรู้จักขู่ขวัญผู้คนนัก จ้าวล่าเยี่ยครุ่นคิด รวบรัดเพียงนี้จริงหรือ เด็กชายนั้นขุ่นเคืองยิ่งกล่าวว่า แม้แต่เทพราชันกับเทพกระบี่ก็ให้ความเคารพต่อซินแส ท่านเป็นใครไหนเลยเสียมารยาทต่อซินแสถึงเพียงนี้ได้ จิงจิ่วกล่าวเสียงราบเรียบว่า หากไม่ใช่วิธีของซินแสหมอดู คำพูดสองประโยคนั้นจะอธิบายอย่างไร เด็กชายนั้นแค่นหัวร่อ กล่าวว่า ซินแสทรงภูมิความรู้ ระหว่างบรรทัดย่อมมีความหมายอันลึกล้ำ สามัญชนคนธรรมดาเช่นท่านไหนเลยเข้าใจได้ จิงจิ่วกล่าวว่า บัญชาสวรรค์รวมศูนย์ ไหนเลยแบ่งเป็นสองทาง หากบอกว่าคำกล่าวของซินแสพวกท่านแฝงความหมายอันลึกล้ำ ข้าพเจ้าใช่สมควรระแวงสงสัยว่าเขาคิดจุดชนวนความวุ่นวายในวังหรือไม่ เด็กชายนั้นอับจนถ้อยคำ เขาไหนเลยล่วงรู้ความคิดของซินแส ได้แต่แค่นเสียงดังเฮ้อ ไม่แยแสสนใจจิงจิ่ว หันไปทางดรุณีน้อยเซ่อเซ่อ เซ่อเซ่อเห็นเช่นนั้น ทราบว่าเด็กชายคิดกล่าวอันใด สร้างความผิดหวังยิ่ง ไหนเลยยอมจากไป หากเลิกคิ้วตระเตรียมอาละวาดสักครา เด็กชายนั้นกล่าวว่า ซินแสบอกว่ามารดาท่านแต่งงานใหม่เมื่อใด ต้องดูว่าเหล่าไท่จวิ้นเบื่อหน่ายต่อทางโลกเวลาไหน เซ่อเซ่อพอฟัง ต้องตากระจ่างวูบ ถามว่า ที่แท้เป็นเวลาใด ที่ว่าเบื่อหน่ายต่อทางโลก ย่อมแปลว่าถึงแก่กรรม เซ่อเซ่อไม่ชมชอบท่านย่าตัวเอง แต่ก็ไม่ต้องการให้นางด่วนลาโลก ที่ต้องการทราบเป็นเรื่องอื่น เด็กชายนั้นกล่าวว่า อย่างน้อยต้อง10 ปีให้หลัง เซ่อเซ่องอนิ้วนับดู10 ปีให้หลังตนเองเจริญเติบใหญ่แล้ว ต่อให้เวลานั้นมารดาคิดแต่งงานใหม่ ตัวเองก็มีปัญญาช่วยดูหรือยับยั้งได้ เมื่อได้รับคำตอบ นางก็ยิ้มระรื่นแจ่มใส บอกกล่าวกับเจ้าล่าเยี่ยอยู่หลายคำ นัดหมายวันเวลาพบกันใหม่ จากนั้นออกจากดงเหมยพร้อมกับสตรีนางนั้น ในดงเหมยคงเหลือจิงจิ่วกับเจ้าล่าเยี่ยสองคน เด็กชายนั้นไม่ได้กล่าวอะไร เพียงผายมือต่อเจ้าล่าเยี่ยเป็นเชิงเชื้อเชิญ ครั้งนี้เจ้าล่าเยี่ยไม่มองดูจิงจิ่ว หากเดินเข้าอารามไป เวลาเคลื่อนคล้อยอย่างช้าๆ แสงแดดระหว่างกิ่งไม้เกิดความเปลี่ยนแปลง จิงจิ่วยืนอยู่หน้าอารามไม่ครุ่นคิดอันใด ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด เด็กชายนั้นเดินออกจากอารามมาถึงเบื้องหน้าเขา จิงจิ่วกวาดมองเขาแวบหนึ่งไม่กล่าวอะไร เด็กชายนั้นกล่าวว่า สหายของท่านออกจากอารามรออยู่ด้านนั้น จิงจิ่วเดินออกไป เด็กชายนั้นงงงันวูบใหญ่ ชั่วครู่ค่อยเรียกสติคืนมา ร้องเรียกว่า ช้าก่อน จิงจิ่วหยุดเท้าลง เด็กชายนั้นรีบรุดเข้ามา กล่าวด้วยความขุ่นข้องใจว่า ท่านโชคดียิ่ง วันนี้ยังมีที่ว่างรายหนึ่งตกเป็นของท่าน เขาไม่เข้าใจว่าหลังจากที่รายงานต่อซินแสว่าผู้บำเพ็ญเพียรอายุเยาว์ผู้นี้เสียมารยาท ซินแสกลับไม่มีโทสะ ทั้งยังต้องการพบอีกฝ่าย ควรทราบว่าต่อให้เหล่าก๋อกงในราชสำนัก ซินแสยังไม่แยแสสนใจ ที่สร้างความตื่นตระหนกแก่เด็กชายคือ จิงจิ่วพอฟังคำพูดของเขาก็ไม่หมุนตัวกลับ หากสาวเท้าออกจากดงเหมย นี่ท่านทำอะไร เด็กชายนั้นทั้งตื่นตระหนกทั้งไม่เข้าใจ เกิดความรู้สึกที่เหลวไหลอดร้องไล่หลังไม่ได้ จิงจิ่วไม่แยแสสนใจ เดินถึงริมบึงตระเตรียมตัดผ่านเก๋งที่สุมใบไม้หลายสิบใบไป แต่แล้วยามนั้น สุ้มเสียงแผ่วทุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นที่ริมโสตของเขา ท่านไม่ต้องการทราบร่องรอยของจิ่งหยางจินหยินหรือ จิงจิ่วชะงักเท้า มองดูใบไม้ที่ลมพัดร่วงลงจากเก๋ง นิ่งเงียบงันไม่กล่าววาจา เขาทราบว่านอกจากตนเองแล้วไม่มีผู้ใดสามารถได้ยินสุ้มเสียงนี้อีก อาศัยช่องว่างของฟ้าดิน ถ่ายทอดความคิดเข้าสู่โสตประสาทวิทยานของฝ่ายตรงข้ามกล้าแข็งยิ่ง แม้แต่ผู้อาวุโสที่ฝึกถึงขั้นขอบเขตทลายภพของสำนักเขาเขียวยังไม่อาจเปรียบเทียบได้ แต่นี่ไม่เพียงพอให้เขาชะงักเท้า สาเหตุที่ทำให้เขาหยุดชะงักลงเป็นคำถามข้อนี้ ชนชาวโลกเข้าใจว่าจิ่งหยางจินหยินสำเร็จมรรคผลขึ้นสู่สวรรค์ มีเพียงไม่กี่คนที่ทราบว่านี่ไม่เป็นความจริง ยกตัวอย่างเช่นจ้าวล่าเยี่ย ยังมีผู้ยิ่งใหญ่ในสำนักเขาเขียวอีกหลายท่าน แน่นอนยังมีตัวเขา หากยังมีคนอื่นทราบว่าในการสำเร็จมรรคผลขึ้นสู่สวรรค์ของจิ่งหยางจินหยินพบกับความล้มเหลว อย่างนั้นคนเหล่านั้นต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คนเหล่านั้นอาจเป็นตัวการ อาจเป็นผู้ช่วย สรุปแล้วเขากำลังค้นหาคนเหล่านั้นอยู่ แน่นอน เจ้าของสุ้มเสียงอาจทราบระแคะระคายจากที่ใด ดังนั้นใช้หัวข้อนี้สร้างความลึกลับซับซ้อน หรืออาจบางทีคนผู้นี้คิดใช้คำถามนี้ท้าทายเขา แต่ไม่ว่าเป็นข้อใด จิงจิ่วทราบว่าตนเองสมควรพบกับฝ่ายตรงข้ามแล้ว เมื่อเข้าสู่อารามหลังเก่า ท่ามกลางตะไคร่เขียวครึ้ม มีห้องซอมซ่อห้องหนึ่งตกแต่งอย่างเรียบง่าย มีดอกไม้กระถางเล็กวางอยู่ริมหน้าต่าง ขึงม่านที่ถักทอจากต้นหญ้าไว้ จิงจิ่วพอเหยียบย่างเข้าห้อง ม่านหญ้าก็กระพือพัดทั้งที่ปราศจากลม เป็นภาพที่แปลกประหลาดอยู่บ้าง แต่ว่าเขาหาเหลือบแลไม่ ม่านหญ้าพอกระพือพัด ปรากฏกลิ่นหอมโชยมาก่อน จากนั้นค่อยเห็นภาพชัดตา ท่ามกลางควันเบาบางที่ลอยคลอเคล้าราวกับหมอก กลิ่นหอมของกำยานอยู่บนพื้นที่ว่างกลางอากาศ คนผู้หนึ่งนั่งอยู่หลังโต๊ะ ผมขาว ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่น เบ้าตาลึกกวาง ไม่ทราบมืดบอดมานานเท่าใด แผ่ซ่านกลิ่นอายที่ล้ำลึกสุดจะหยั่ง ยากบ่งบอกบรรยายได้ บนโต๊ะ นอกจากกระถางกำยานแล้ว ยังมีกระดาษ มีจานฝนหมึก น้ำหมึกในจานสะท้อนแสงชนิดหนึ่ง ชายชรามือถือพู่กันเซี่ยเหาด้ามหนึ่ง กำลังขีดเขียนข้อความ พู่กันเซี่ยเหาทำจากขนอ่อนของปีศาจแดนหิมะน้ำแข็ง หายากยิ่ง โดยเฉพาะระหว่างนี้สงบศึกสงครามกับแดนหิมะน้ำแข็ง ยิ่งมายิ่งหายาก แต่พู่กันอยู่ในมือของชายชรา คล้ายพู่กันที่ทำจากขนกระต่ายธรรมดา เนื่องเพราะชายชรามีสีหน้าปกติ ไม่ได้ใส่ใจแต่อย่างไร อาจเป็นเพราะเขาตาบอดแล้ว ไม่เห็นขนพู่กันที่ขาวสะอาด หรืออาจบางทีเขาเห็นซึ้งถึงทางโลกแต่แรก อย่าว่าแต่พู่กันด้ามหนึ่ง จิงจิ่วเดินถึงหน้าโต๊ะ เพ่งตามองดู น้ำหมึกในจานหมึกดูไม่ออกว่าเข้มหรืออ่อนจาง แต่พู่กันเซี่ยเหาพอจุ่มลงไปแล้วจรดลงกับกระดาษ จึงเห็นได้อย่างชัดเจน นั่นเป็นหมึกสุก หมึกสุกเป็นน้ำหมึกที่แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน น้ำกับน้ำหมึกค่อยๆแตกตัว พอจรดพู่กันเขียนลงไปให้ความสุนทรีย์ที่แตกต่าง นอกจากตัวหนังสือ สีหมึกแล้ว ยังมีรอยน้ำอยู่หลายส่วน คล้ายร่มกระดาษน้ำมันกลางสายฝน คล้ายหญิงสาวที่จอนผมประดับด้วยหยดน้ำ ไม่ว่าชมชอบสีหมึกนี้หรือไม่ แต่ลายมือสวยงามยิ่ง ลายมือไม่เลว จิงจิ่วกล่าว หากว่าเปลี่ยนเป็นผู้อื่น หลังจากกล่าวชมเชย ยังทอดถอนใจตามมา ยกตัวอย่างเช่น ท่านมองไม่เห็น เหตุใดมีลายมืองดงามถึงเพียงนี้ ชายชราจะตอบว่า ตัวเราเป็นผู้ใกล้ชิดฟ้า แห่งสถานศึกษามรรคาขาว ทั่วหล้าไร้ผู้ทัดเทียม จักษุใจเปิดกว้าง สรรพสิ่งล้วนอยู่ในใจ แต่จิงจิ่วไม่ได้กล่าวเช่นนี้ ดังนั้นไม่มีคำพูดตามหลัง อารามเงียบสงบจนน่ากระอักกระอ่วนอยู่บ้าง เขาไม่ได้จงใจทำเช่นนี้ หากแต่ไม่กังวลสนใจจริงๆ ตอนอยู่ในร้านหมอรักษา ซึ่งเป็นสถานที่ติดต่อกับคนม้วนบัญชร เขาเคยบอกว่า ผู้ใกล้ชิดฟ้าช่างขู่ขวัญผู้คนนัก เขาทราบว่าอีกฝ่ายมีความสามารถไม่น้อย แต่ไม่ว่าเป็นความสามารถเพียงไหน ต่อให้ท่านส่งเสริมคนผู้นี้ขึ้นเป็นเทพกระบี่แห่งยุค ถึงกับได้รับการยอมรับว่าเขาเป็นคนใกล้ชิดวิถีแห่งฟ้าที่สุด จิงจิ่วยังไม่กระตือรือร้นสนใจ ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด ชายชราค่อยเอ่ยปากถามจิงจิ่ว ข้อหนึ่ง ท่านเมื่อไม่กังวลสนใจต่อทางโลก ไฉนมายังที่นี้